สวัสดีตอนเช้าที่อุทยานแห่งชาติเขานันนะฮะ อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเช้านี้ผมไม่ลงทะเลเลยแวะมา เยี่ยมน้ำตกนะฮะเพราะเห็นฝนตกมาหลายชุดแล้วนะมาคุยเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าฝนที่ตกมาเนี่ยป่ายังไม่ชุ่มน้ำตกลงมาเท่าไหร่ป่าดูดซับไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นน้ำที่ฝนตกลงมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ไหลลงลำห้วยเพื่อจะนะรวมทานกันเป็นน้ำตกนะฮะ แล้วก็น้ำส่วนหนึ่งเนี่ยท่อที่เห็นตรงเนี้ยนะก็เป็นท่อขนาดสิบนิ้วท่อ พี อี นะทำประปาหมู่บ้านก็คือเอาน้ำจากน้ำตกเนี่ยไปทำประปาหมู่บ้านนะ น้ำก็เลยเหลือน้อยลงนะฮะ แต่ว่าน้ำก็ใสน้ำก็เย็นดีนะผมก็เลยมานั่งชิลๆนะให้ปลาพวงตอดขา เห็นไหมครับตอดจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับนะฮะแต่เป็นตัวเล็กๆกับตัวเท่านิ้วก้อยเท่าเท่านิ้วชี้ท่านหัวมือตัวโตกว่านี้เธอไม่ตอดนะเธอไม่ตอดนะฮะ ก็ได้ความรู้สึกที่ดีนะได้ความรู้สึกผ่อนคลายนะมานั่งให้ปลาตอดขานะ ใครขี้เกียจถูขี้ใครก็ให้ปลามาตอดให้ครับผม <laughs> มานั่งโง่ๆแบบลุงม้อยเนี่ยนะครับผมพักกายพักใจกับธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติเขานัน ครับผมสวัสดีครับ